เออได้ไหมนะ เอ๊ะได้แล้วว่ะ ผมต้องแก้ไงอะ เอ๊ะเราสามารถแก้วิดีโอไงได้บ้าง ทำไม <laughs> ทำยังไงล่ะเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเกมเรายังไงวะ ไม่นะ Your channel อะ แล้วผมจะผมจะ edit ใส่เกมยังไงวะ About เออ อะไร อ่า เหมือนน่าจะเป็นอันนี้ปะ นี่ไงมันใส่เกมมันต้องมาใส่อันนี้เว้ย ไอออน มาแล้วครับ ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม test test ได้เลยแหละ มา การเดินทางครั้งใหม่ โอ้ย พี่แบงค์ พี่แบงค์พาไปลงไอ้นี่หน่อยดิ ไอ้ แมงมุมขยุ่มหลังคา ไอ้ที่แมงป่องตัวอะไรที่มันคานดุบดุบดุบอะ เออไอ้ไอ้เขาเคฟอะ ไอ้เอเพลิชันไง Conquest อะไอ้ คาโออะ เออพี่ผมการเดินทางครั้งใหม่ รอบที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ โอ้พี่ เมื่อวานเมื่อวานถ้าเกิดพี่พี่เห็นภาพแอดอย่างผมพี่จะรู้สึกเลย แม่งซึมจริง มัน ได้ดิแต่ว่ามันผมเพิ่งพันในนี่เองว่ะพันสี่หกสิบเองว่ะตัวเนี้ย รับคนแบกเหรอ อุ้ยบอสมาว่ะ ไปบอสก่อน เอาถ้าเกิดพี่ไม่เปิดพี่ไม่เปิดรับมันก็ไม่ได้ไอ้มันก็ได้ไม่ใช่เหรอ เออใช่ใช่ป่ะ แต่เล่นสองตัวก็เออดีนะคุณทาม ไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วยวนไปเรื่อยๆไม่แต่ แต่คิดว่าเป็นไปมัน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 วนของใส่ได้ใช่ปะเพราะอย่างนี้เจคือผมอ่ะ คือผมอ่ะลองเอาผมเคยหาของจากตัวหนึ่งใช่ปะแล้วไปใส่แล้วแล้วไปโยกให้อีกตัวหนึ่งไปใส่ในคลังอ่ะมันใส่ไม่ได้เว้ยยกเว้นของที่เรายังไม่ได้เคยใส่เลย เอองงป่ะอย่างผมอะมีแหวนอันนึงผมเคยแหวนเคยแอดเคยใส่แหวนอันนี้แล้วแล้วผมก็ถอดแล้วเก็บใส่คลังแล้วผมลองไปเปิดตัว ตัว อีกตัวหนึ่งของผมอะ ผมจะเอาแหวนออกมาใส่อะไม่ได้ แต่อย่างสมมติของทองที่ผมเพิ่ง drop มาอย่างเงี้ย มันยังมีสัญลักษณ์ให้ trade ได้อะไรอะผมเก็บใส่คลังอะแล้วผมค่อยอีกตัวนึงเปิดอะได้ ใช่ผมผม ใช่ ผมเลยคิดว่ามัน เออนั่นแหละ แค่แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนเนี่ยประมาณนั้นปะ ใช่มันแยกหมดเลย คือเหมือนเป็น มัน เออเหมือนคุณเปิดเกสต์เฮาส์แล้วแบบใครไม่รู้จักมาอยู่ในที่เดียวกันอะแค่นั้นเอง ใช้ห้องน้ำรวมกันอะ ใช้คลังรวมกันแค่นั้นเอง บ้านมันกระตุก หรือว่า โอ้โหมันเปิดมาของเยอะ เออ โอ้ คุณจะโดนทั้งในเกมทั้งนอกเกมไม่ได้นะ มันกระตุกไหม ผมอยากดูว่า ขอลองดู อ่าไม่กระตุกหรอก งั้นผมขออนุญาตเปิดแม่งสองที่เลยละกันครับ มา ต่อต่อด้วยเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้ครบ เผื่อเราจะได้โยกคน <laughs> เราจะถ่ายทอดคน โอ้ยใช้กล้องไม่ได้ งั้นผมปิดกล้องในนี้ก่อน แล้วผมไปใช้กล้องของ ต่อต่อ ไหนลองสิ ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ทำไมกล้องมันไม่ยอมมาอยู่ที่นี่แล้ว งั้น อ่า อ่าใช้เทคนิคไหนดีวะ เอารูปมาแปะ เอารูปในทวิตมาแปะเลย นี่เอาไอ้หนุ่มหัวขาวมา Save image as กันเลยครับ เอาไอ้หนุ่มหัวขาวมา <laughs> ใช้รูปไอ้หนุ่มหัวขาวก่อนก่อนนะ อืม เมื่อมันใช้รูปไม่ได้ใช่ไหม เมื่อคุณไม่ยอมให้ผมใช้กล้องสองกล้อง โอ้โห เฮ้ยแต่ก่อนกูผอมขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วดูแต่ก่อนดูหน้าดิ
เห็นละรูปนี้
เออแล้วทำไงวะ ขอบอ่ะ
อันนี้หล่อกว่า
ไม่เปิดอยู่นะ เปิดเสียงอยู่นะเนี่ย
เป็นเสียงอะไร
stream อยู่นะ
เธอคือไม่กดเริ่มไลฟ์เลย
ฉัน stream อยู่ใน YouTube อยู่ โอ้ยกูจะบ้า
ทำไมกล้องมันไม่ได้อะ
มันมันเปิดสองที่
แล้วเธอเลือกเปิดอันไหนอะ
ฮะ
มันเลือกได้ไหม
เลือกไม่ได้
ไม่คะ อ๋อ ทำอะไร
ก็เลย แล้วเราทำไงกับมันดีวะ crop ตัด ผม layer เอ่อจะให้มันไอ้นี่ไงดีวะ
เฮ้ยแป๊บเดียวมีคนฟอลแล้วเหรอสองคน
ไม่ใช่ของเมื่อวาน
ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
มันทำยังไง มันอยากรู้ว่ามันทำไงวะ
ทำอะไร
ให้มันใช้กล้องของ เนี่ยมันไม่ยอมใช้เว้ย
เขาวที่แล้วเธอไม่เป็นอย่างนี้นี่
เป็น เป็นอย่างนี้แหละ ไม่งั้นอาจจะต้อง
ปิด YouTube
ปิด YouTube ก่อนเหรอ แป๊บหนึ่งพี่ขอแป๊บหนึ่ง ปิดไงวะเนี่ย